นี่คือรักแท้สองรักที่เกิดจากหัวใจ และนี่คือรักแท้ที่ไม่มีวันจะจางหายไป ถึงแม้ต้องเจอพายุกระหน่ำฟ้าดินจะสลาย
เออ ฉันชื่ออิงฟ้าค่ะ มีใครมาหาอิงฟ้าไหมคะ ฉันชื่ออิงฟ้าค่ะ มาหาอิงฟ้าไหมคะ ฉันอยู่ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวสิคะ คุณคะ มาหาอิงฟ้าหรือเปล่าคะ
คุณหนู คุณหนู คุณหนูรอด้วยคุณหนู
อิงฟ้า อิงฟ้า อิงฟ้าตามไปสิตามไปเร็ว อิงฟ้า
คุณหนู ไป คุณหนู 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 อย่ายิงอย่ายิงลงคุณหนูอย่ายิง
นี่มันอะไร พวกมันเป็นใครใครเอาตัวอิงฟ้าไป เทพออกรถ
ครับ
เฮ้ยระวังเลยสิพี่
ฮัลโหล เฮ้ยคุณนายครับ เสี่ยเฮงครับ
ว่าไงฉันเอง
สวัสดีครับคุณชาย <laughs> ลูกสาวคุณชายนี่ก็น่ารัก <laughs>
นี่แกทำบ้าอะไรเหรอแกลูกสาวฉันไปทำไม
อะไรนะ เอาลูกสาวฉันมาทำไม พูดเพราะๆหน่อยสิครับคุณชาย คุณชายรู้จักผมเหมือนกันเหรอ นึกว่าจะไม่รู้จักกันซะแล้ว
ฉันถามว่าแกเอาลูกสาวฉันไปทำไม
ถ้าคุณชายช่วยผมตั้งแต่แรก มันก็จะไม่เป็นแบบนี้
แกเอาลูกสาวฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ เอาลูกสาวฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ไม่ฉันฉันจะฆ่าแก
คุณชายไม่มีสิทธิ์ขึ้นเสียงกับผมนะ ฟังผมให้ดีๆนะ จัดการเคลียร์คดีของผมทั้งหมด ให้ผมพ้นผิดทุกคดี แล้วก็ขอเงินผมใช้สักสองสามล้าน ไม่พอไม่พอ เอาสักสิบล้านก็แล้วกัน <laughs> แก ผมให้เวลาคุณชายหนึ่งวัน จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย ไม่อย่างนั้น ลูกสาวคุณชาย ตาย
ไอ้เสียง จริง
อิงฟ้า อิงฟ้า
แกกลับไปบอกพ่อแก ถ้าอิงฟ้าเป็นอะไรไปเนี่ยฉันถือว่าเป็นความผิดของพ่อแก และแกมั่นใจได้ว่าพวกแกจะไม่ได้อยู่อย่างสงบ
อิงฟ้า
เอาอีคุณหนูนี่ไปขังไว้ แล้วถ้ามันฟื้นขึ้นมาแล้วออกฤทธิ์ขึ้นมาอีกแล้วก็โปะยาสลบมันไปอีกรอบหนึ่ง กูไม่อยากได้ยินเสียงมันเข้าใจไหม
ครับผม
ผาหลวง นี่ฉันเย็บเสื้อมาให้เธอใหม่อ่ะ สวยไหม
ขอบใจนะการะเกด พ่อ
เออ ผาหลวง
พ่อ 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 อิงฟ้าถูกใครไม่รู้จับตัวไปพ่อ พ่อพอจะรู้หรือเปล่าเป็นฝีมือใครอ่ะ พ่อ แล้วตอนนี้พ่ออิงฟ้าไปหาที่สถานีเนี่ย มีใครรู้บ้างหรือเปล่าพ่อ พ่อ อิงฟ้าอยู่ในอันตรายนะพ่อถ้าพ่อไปส่งเขาไปอ่ะเรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นหรอก
แกว่าอะไรนะ
ผาหลวง
ผมพูดเรื่องจริงไม่ใช่เหรอครับพ่อ ถ้าพ่อไม่อิงฟ้าออกไปเนี่ย เขาคงไม่ต้องเจอเรื่องแบบนี้หรอกพ่อ
แกรู้ไหมว่าถ้าหากว่าแกอยู่กับอิงฟ้าอะไรจะเกิดขึ้น แกรู้ไหมว่าสิ่งที่แกทำเนี่ยเคยทำมาก่อนแล้ว และผลที่ได้รับมันคืออะไร นี่ ฉันต้องกลายเป็นไอ้หมอขาเป๋ ที่ต้องดูแลเลี้ยงดูแกมายี่สิบกว่าปีเนี่ย
ผมเข้าใจนะว่าพ่ออาจจะมีอดีตที่เจ็บปวด แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดขึ้นกับผมไม่ใช่เหรอครับพ่อ
ฉันไม่มีอะไรต้องพูดกับแกอีกแล้วนะ ฉันรู้ว่าฉันส่งให้อิงฟ้าไปอยู่กับพ่อของเขาละ ฉันส่งให้อิงฟ้าไปอยู่ในที่ที่เขาควรจะอยู่ ฉันรู้แค่นี้
ผาหลวง นี่ บางที มันไม่ใช่ความผิดของลุงผาเลียงหรอกนะ พ่อของอิงฟ้าเขาอาจจะมีศัตรูอยู่แล้วก็ได้อะใครจะไปรู้
พาหลวงลุงผาเลียงแย่แล้วพาหลวงลุงผาเลียงแย่แล้วไอ้พาหลวงลุง
มีอะไรครับเหลา
พาหลวง นางก็บอกว่าเห็นไอ้เสียเฮงอะพาอิงฟ้า ไปที่ป่านู่นน่ะ
อะไรนะ จริงเหรอหนาน
จริงดิ ฉันเห็นอิงฟ้าโดนแบกเข้าไปในบ้านนะสลบแบบไม่มีสติเลย
มันอยู่ที่ไหนพาฉันไปทีหนาน
ในป่าทางเหนือนู่นน่ะ ที่เราที่เราเจอมันบุกป่านะหมอ
ผาหลวงผาหลวง
เฮ้ยผาหลวง ถ้าจะไปช่วยอิงฟ้านะเราว่าไปแจ้งตำรวจก่อนดีกว่าไหม เพราะพวกมันเยอะมากเลยนะ อีกอย่างนะอาวุธมันเพียบเลยอ่ะ
งั้นฝากแจ้งทีนะฉันจะล่วงหน้าไปก่อน
เดี๋ยวก่อนผาหลวง
พ่ออย่ามาห้ามผมเลย ยังไงผมก็จะช่วยอิงฟ้า
ฉันไม่ได้ห้าม ฉันแค่ขอไปช่วยด้วยเท่านั้นเอง ว่าฉันเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องนี้
ลุง ลุง
ลุงผาเลียงทำไมทำแบบนี้
พาหลวงไปในห้องเร็ว
ผมเบิกเงินมาให้เรียบร้อยแล้วครับคุณอา
ขอบใจมากเพชรแท้
ว่าไงครับคุณชาย โทรมาหาผมเองเลยเหรอครับ
ฉันจัดการให้แกแล้ว
จริงเหรอครับ โอ้โห รวดเร็วจริงๆเลยนะเนี่ยผมไม่อยากเชื่อ
ฉันอยากได้ลูกสาวฉันคืนตอนนี้เลย
งั้นก็ได้ อีกหนึ่งชั่วโมงเจอกัน ผมใจของผมเอาแผนที่ไปทิ้งไว้ที่รปภของโรงแรม หวังว่าคุณชาคงจะไม่เล่นตุกติกกับผม
คืนลูกสาวฉันก็แล้วกัน
ผมคืนให้อยู่แล้ว
เรารีบไปกันเลยไหมครับคุณอา
อยู่ที่นี่แหละ ฉันอยากให้เธออยู่ที่นี่ เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นจะได้ช่วยฉันทัน
แต่ผมไม่อยากไปตามหาน้องอิงฟ้าจริงๆนะครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เทพ เตรียมรถไป
การะเกด ดูแลผาหลวงมันด้วยนะ
ลุงจะไปไหนอะจ๊ะ
ก็จะไปช่วยพาอิงฟ้ากลับมาให้พ่อมัน เรื่องที่เกิดทั้งหมดเนี่ย ฉันมีส่วนที่ทำผิดด้วย
ลุงพาเลียงครับ อย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปช่วยลุงอีกแรงแล้วกันนะ
ฉันจะพาพวกเราไปช่วยด้วย
รออยู่ที่นี่นะผาหลวง
ผาหลวง เมื่อไหร่เธอจะคิดแบบนี้กับฉันบ้าง